ครม.อนุมัติเงินเพิ่ม 1,320 ล้านบาท จ่ายเงินเยียวยา 2,000 บาท ครอบคลุมเด็กเล็กอีกกว่า 6.6 แสนคน ผู้ปกครองเตรียมกางกระเป๋ารับเงินได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุที่ประชุมครม.อนุมัติกรอบวงเงิน 1,320 ล้านบาท แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อใช้ในโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับการช่วยเหลือเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 660,318 คน ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวม 18,540 แห่ง ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะ โดยจ่ายเป็นเงินเยียวยาลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด -19 รายละ 2,000 บาทต่อคนนะคะ จะได้ช่วยบรรเทาภาระและลดผลกระทบทางด้านค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบทางด้านรายได้อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 และช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กให้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง โดยจ่ายเป็นเงินเยียวยาลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด -19 รายละ 2,000 บาทต่อคน ซึ่งจะทำให้กลุ่มเป้าหมายของโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพิ่มขึ้นเป็น 1,389,722 คน จากเดิมที่ไม่ครอบคลุมเด็กเล็ก และกรอบวงเงินโครงการเพิ่มขึ้นเป็น 2,779 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจัดส่งรายชื่อให้กระทรวงศึกษาธิการตรวจความซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมายโครงการและจัดทำฐานข้อมูลรายชื่อและจำนวนนักเรียนในแต่ละระดับให้เป็นปัจจุบันนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่ประชุมยังได้เห็นชอบในหลักการโครงการจ้างแพทย์ พยาบาลวิชาชีพ และส่วนงานบริการทางด้านแพทย์อื่นๆนะคะ เพื่อรองรับสถานการณ์โรคโควิด -19 ของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข กรอบวงเงินรวม 4,335 ล้านบาท เพื่อเพิ่มบุคลากรในการดูแลรักษาผู้ป่วยของหน่วยบริการสาธารณสุขทั่วประเทศ และรองรับการเข้าถึงบริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยโควิด -19 และประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ อีกทั้งยังสามารถแบ่งเบาภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณากำหนดจำนวนกรอบอัตรากำลังที่จะจ้างงานภายใต้โครงการให้เป็นไปตามความเหมาะสมจำเป็นและสอดคล้องกับข้อเท็จจริงในแต่ละพื้นที่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนักเรียนนะคะที่จะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ